สวัสดีครับผมพันตำรวจเอกสมเด็จสุการนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ครับ เอ่อตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับท่านสารวัตรจราจรนะครับ ตัวแทนบริษัท รับจ้างนะครับผู้รับเหมาโครงการนี้นะครับท่านเลขานะครับ เพื่อมาบอกพี่น้องประชาชนประชาชนว่าจุดนี้นะครับเป็นบ่อพักนะครับเป็นบ่อพักน้ำนะครับเราเรียกว่าทางขึ้นวัดแก้วก็แล้วกันนะครับที่ผ่านมานะครับตรงนี้จะมีปัญหาเรื่องการจราจรตลอดนะครับตั้งแต่โครงการนี้เป็นโครงการระบายน้ำท่วมในย่านการค้านะครับย่านการค้าเพื่อนำน้ำลงสู่แม่น้ำกระบี่นะครับแต่โครงการนะครับเราได้มีการแก้ไขแบบมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยลดความเดือดร้อนลงจากการขุดทั้งเมืองเป็นดันโต้ลอดไปนะครับโครงการจึงล่าช้าอยู่พอสมควรนะครับฉะนั้นตอนนี้นะครับทางเทศบาลได้มาคุยกับตำรวจทางเทศกิจนะครับทางบริษัทว่าเราจะแก้ปัญหาโดยที่จุดนี้เราจะทำเป็นวงเวียนชั่วคราวนะครับวงเวียนชั่วคราวเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถกลับรถได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวนะครับเพราะว่าการสร้างถนนหนทางนะครับการขุดท่อทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดอันตรายได้นะครับตั้งแต่โครงการเมื่อวันที่แปดมกราคมหกสิบเจ็ดที่โครงการได้เริ่มในย่านการค้านะครับเรามีอุบัติเหตุนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ที่เราดำเนินการนี้นะครับมาทั้งหมดแปดรายครับแปดรายแต่ยังไม่มีการมาชนอันนี้ยังไม่มีนะครับแปดรายแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็คิดว่าเมื่อเรา จะทำป้ายมาติดเป็นวงเวียนชั่วคราวนะครับมีการ กำหนดทิศทางการเลี้ยวรถใหม่เนี่ย ตรงนี้จะดีขึ้นนะครับโครงการนี้เราคาดว่านะครับทางโยธาธิการและผังเมืองและบริษัทก่อสร้างเนี่ยคาดว่าเราจะเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคือนับจากตรงนี้ต่อไปอีกหนึ่งปีครับพี่น้องก็จะได้ นอนหลับสบายมากขึ้นเพราะว่าน้ำน่าจะไม่ท่วมอีกแล้วครับขอบคุณครับ